โอ้โหเต็มเลย โอ้โห ยิงยิงอือผู้ไปโกงเต็มเลย โอ้ศพเพื่อน ไปไปไป ยึดธง เอ้ย เอ้ยตาย โอ้โห กราบสวัสดีชาว YouTube ชาวบุญเติมเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมมาอยู่กันในเกม OperationHarshDoorstop เหมือนเดิมนะครับผม อี พี นี้เรามาอยู่กันในโหมดสงครามเวียดนามนะครับ สมรภูมิในป่าเวียดนามครับ ไปไปไป go go เป็นเกมฟรีสามารถไปดาวน์โหลดบน Steam ได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถ donate ให้กับทางผู้พัฒนาเกมได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ เฮ้ย ยิงยิงโอ้โหโอ้ยโกงเต็มเลย เอ้ยโอ้โหโดนโดน โอ้ย โอ้โดนยิงโดนยิง ไปเพื่อนดันไป อันนี้ผมไปดูมานะครับผมโหมด multiplayer เนี่ยเราต้อง donate ให้กับทางผู้พัฒนาเกมนะครับในเว็บได้เลยนะครับแล้วเขาจะปลดล็อกโหมด multiplayer ให้เราเล่นนะครับผม ถ้าไม่ donate ก็รอทางผู้พัฒนาเกมเขาปล่อยตัวเต็มให้เรานะครับผม รออัปเดตให้กับโหมด multiplayer นะครับ เฮ้ย มันเข้ามาแล้วโอเค เขาตีเขาตี โหศพเกลื่อน โอ้โหไว้โกงเต็มเลย โอเค reload หน้า scope ได้ด้วยโคตร tactical เลย ยิงต่อยิงอือ โอเค สวย ไปไป go go ดันเลย อือสมรสมรภูมิทุ่งนา นาข้าว Welcome to the rice field อีกแล้ว Welcome to the rice field อีกแล้ว เหมือน Rising Storm เวียดนามเลย ไปไปเขาตีเขาตียึดฐานเขา ขับไล่พวกคอมมิวนิสต์ออกไป เขาตี ยึดธง เข้าไปเพื่อนดันเข้าไป เต็มเลย ล่วงไปดิล่วงล่วงล่วงให้หมด ระเบิดมือ ระเบิดมือไป ระเบิดมือไปอีกลูกหนึ่ง เปลี่ยนซองกระสุนบรรจุใหม่ โหไปยิง ล่วง อุ้ยกระสุนหมด บรรจุไหม ยิงอีกชุด เฮ้ยกระสุนหมดอีกแล้วอือสงสัยเป็นตับเก่าแน่เลย ล่วงเฮ้ยโอ้กระสุนหมดอีกแล้ว เฮ้ย เอา เอ เค มาดิอุ้ยโดนยิงโดนยิงอือ ไปเก็บปืนจากศพ โดนยิงอีก โอ้ยกระสุนหมดแล้วครับทุกคนโอ้โหผมต้องยอมตายแล้วเอ้ยบันไซได้ไหมเนี่ย วิ่งเข้าไปชาร์จมันวิ่งเข้าไปชาร์จมัน เออ กระสุนหมดเออ โหภาพสวยมากครับทุกคนใครที่เป็นคอ เอฟ พี เอส แบบ hardcore นี่ไม่ควรพลาดเกมนี้อย่างแรงเลยครับ สมจริงแล้วก็ hardcore มากครับโดนยิงนัดสองนัดนี่ตายได้เลยครับ hardcore เอฟ พี เอส จริงๆ ไปไป เขาตีเขาตี เฮ้ย อุ้ยอุ้ย โอเคโอ้โหผมโดนยิง โอเคทักทางไม่เป็นไร หืมศพเกลื่อนนาข้าวเลย ระเบิดมือเราต้องยึดไอ้บังเกอร์นี้ให้ได้ ระเบิดมือไปผมอยู่กันเต็มเลย บอกเลยว่ามีการสังหารหมู่แน่นอนอุ้ย โอเคล่วง โดนระเบิดเราล่วงหมดอะเขายึดฐานมันเขาตี เฮ้ยเฮ้ยอือจะถึงฐานมันแล้ว ระเบิดมือไปก่อนเลยหนึ่งลูก ไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ เค เอ เค เฮ้ย โอเคอือ โดนยิงสุดเลย พันผ้าก่อน อ่าโอเค เปลี่ยนซองมัน บรรจุใหม่เตรียมยิง ไอ้ go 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 เอาหลังหิน เฮ้ยเสียง เอ เค โอเค
Cần hỗ trợ.
เฮ้ยโอ้ยมันไม่ตาย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอ้โหเพื่อนช่วย
Địch trốn thoát rồi.
โอเคล่วง อือผมล่วงอย่างเงี้ย อือกระสุนปืนแม่งเฉี่ยวหน้าไปเลย เฮ้ยผู้ไปกงยิง โอเค ยิงเป็นเซมินี่แหละมันแม่นสุดแล้วไปไปดันไป เฮ้ยเพื่อนตาย เฮ้ยวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยผู้ไปโกง เฮ้ยเฮ้ยอื้อ ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าเกมเนี้ยภาพสวยมากครับผม ยิ่งเป็นโหมดสงครามเวียดนามเงี้ยเป็นป่าเป็นอะไรเงี้ยหืม โคตรสมจริงเลยภาพสวยมากอะ มันเกินคำว่าเกมฟรีไปแล้วครับจริงๆทุกคน เกมฟรีบางเกมนี่ไม่ได้เท่านี้เลยเนี่ย คุ้มสุดๆละ
Contact enemy soldier! Got enemy contact! Keep him at bay!
โอเคล่วงไป เปลี่ยนซองมาจุไหม
What have I got away?
หัวใครหัวใครไม่รู้ยิงไว้ก่อน โอเคล่วง
Contact!
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้หลบหลบหลังนาข้าว เปลี่ยนซองบรรจุไหม โอเคพร้อมยิง กระสุนนี่เฉียวหน้าไปเลย โกโก้ไป โอ้โดนยิง ระเบิดมือไป ระเบิดมือดับอีกแล้วกู
Enemy visual!
<laughs> ดูแสงดูเงาดิโอ้ เกมงานโคตรดีเลยอะ ไม่อยากเชื่อเลยว่านี่คือเกมฟรี
I don't see him anymore. Did you get him?
มีไหมตรงนี้ ไม่มีไป คูน้ำ ไปครับดันดันโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยยิงผมจากตรงไหนวะเนี่ยยังไม่ได้โผล่หน้าไปเลยแม่งยิงแล้ว หันผ้าหน่อย เราต้องอ้อมไปถ้างั้นอะ โอเคเราเข้าข้างหลังมันอุ้ยอุ้ยโดนโดนผมโดนโอ้โห ดับ นี่มันศึกชิงทุ่งนาข้าว โอเคเป็น sniper เฮ้ยนั่นเพื่อนเรา
Watch my back, reloading.
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง ล่วงดิล่วงดิ เออล่วงไป อืมล่วงสวยสองตัว เอ็ม สิบหก sniper เว้ย โอเคไปลุยต่อ คราวนี้ได้อยู่ไกลๆสบายเลย โอ้โอ้ ไอที่เราตายโดนยิงนี่โดน sniper มันเก็บหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยนี่ไง นี่ไงใครล่ะใครล่ะล่วงไปดิ อุ้ยนี่ไง นี่ โดนดิโดน โดนเฮ้ยไม่ตายได้ไงสักอะไรมาสักอะไรมาวะ เฮ้ยสักอะไรมาวะยิงไม่ตาย อีกนัดหนึ่ง เออ
Enemy up ahead!
เฮ้ยทำไมผมยิงมันไม่ตายวะ สักอะไรมา โอเคเพื่อนเราเขาตีได้ละ เลยล่วงอู้ดมโดนนี่ผมโดน เฮ้ยเขาตีเขาตี อือตอนนี้เราโดนยิงกดยังหนักหน่วงครับ หันผ้าหน่อยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
Take him down! I'm out! Reloading!
เฮ้ย โอเคล่วงสวยอือ
Load up!
ล่วงล่วงโอเค เปลี่ยนซอง โอ้เปลี่ยนซองใน scope ได้โคตรแจ๋วเลยอะ tactical ล่วงไปดิสวย โอ้ยยิงไม่โดนเลยอะอือหือ ล่วง ตายเรียบร้อยเออ โอ้ย scope แม่งเล็งยากมาก เขาตีฐานมาได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ticket มันหมดเราก็ชนะอยู่ดี ล่วงไปดิเออ ยิงเปิดทางให้เพื่อนเคลียร์ทางให้เพื่อนแล้วเข้าไปยึดมัน โอเคเลือดพุ่งตาย นี่ไง นี่นี่ไงตาย โอ้โอ้โอ้ เปลี่ยนซองมาจุไหม เรายิงเปิดทางให้เพื่อนดีกว่า เขาไปลุยเองตาย เฮ้ยนี่ไงคานอะไรล่วงไป โอ้โอ้โอ้ โอ้ยศพเกลื่อนเลยอะ อืม มีไหมไม่มีโอเคดันเลยดันดันดัน go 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 เขาตีเขาตี เฮ้ยเอา เอ เค มาเล่นหน่อยดิ เออ เอ เค มาเล่นหน่อย เป็นซอง มันจุพร้อมยิง
Chuẩn bị lên nòng.
โอเคสวย โอ้ เอ เค เล่นดีเว้ยยิงดีวะ เอ้ยโดนโดนจากไหนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมอบมอบอืม เดี๋ยวพันผ้าก่อน เฮ้ยพันผ้าไม่ได้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเปลี่ยนซองมาจุไหม
Kiểm tra, thay đạn, rút đi.
โอ้โหตาย
Như ta bắn chúng rồi.
เอา เอ็ม สิบหกนี่แหละเราวิ่งลุยก็ไปยิงเลย
Kiểm tra, tôi cần thay đạn.
เฮ้ย ticket เหลือสองเราชนะแล้วเนี่ย
Phát hiện kẻ địch.
เอาเกิดดิโอเค ไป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  ไปมันมาแล้ว โอเคผมชนะครับ ฉิวเฉียดสกอร์ ticket เราก็ใกล้จะหมดเหมือนกันนะ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับวัยรุ่น สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยเด้อ